สวัสดีครับ ผมกาฟิล ไม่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  ก็สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox เช่นเคย วันนี้ก็จะหา map เล่นกัน ซึ่งในช่วงนี้เราก็ยังจะหา map เสร็จ map นี้เราจะค่อยทำนะครับ บอยนี่จะอาจจะเป็นวันอื่นก็ได้ เดี๋ยวเราดูว่าจะวันไหน และ Blast เดี๋ยวผมลองเข้าใหม่ก่อน มันอาจจะมีปัญหานิดหน่อยก็ได้นะครับ นิดหน่อยก็บ้าแล้ว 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 โอ้ย มันทุกคนเป็นไหม เวลาแบบโลโล คุณอยากเล่นแบบแนวเนี้ย แนวเนี้ย เนี่ย แนวเนี้ย จำกัดอายุเราอะ เกมใช่ครับ คุณต้องอายุมากๆ คุณต้องรีบ ต้องแบบเลิกเล่นแบบนี้ คุณต้องหนีจากแบบนี้ตั้ง 20 วัน ซึ่ง 7 วันกูจะบ้าตาย คุณ Roblox ไม่อยากใส่นะ เขาอยากใส่ เอาละ เราก็จะหาแบบอื่นนะที่ฆาตกรกัน อ่ะ เจอ map เออ เราก็เจอแล้วแหละครับ นี่คือ map ที่ชื่อว่า Entity ไม่ใช่ Entity นะ Entity ไม่ใช่ Entity จาก Backroom นะครับ แต่มันคือ Entity นี้ครับ แล้วแบบนี้เนี่ย ถ้าเข้าใจง่ายมันคือ Forsaken นะครับ แต่แค่ว่ามี Flower แล้วแบบนี้จะเหมือนจะมี Flower ด้วยนะครับ ซึ่งเกมกูตอนนี้ก็แม่งจะแหลกไม่ไหวแล้ว แล้วตัว gameplay แต่ละคน อันนี้คือตัวละครฟรีหรือไม่รู้กันว่าฟรีหรือไม่ฟรีนะฮะ จะฟรีก็ได้นะ ซึ่งตัวโคตรใหญ่เลย โคตรใหญ่เลย ตัวแม่งโคตรใหญ่เลย โคตรเท่ด้วย อยากไปเล่น map มึงมากเลยเว้ย อยากไปเล่น map เองวะเนี่ย เนี่ย มันจำกัดอายุอ่ะ บอกมาเดี๋ยวนี้ บอกมา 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 แต่แบบนี้แค่เอามาสำรวจเฉยๆนะ ก็แค่ออกเกมเถอะ ระหว่างนี้ก็หา map ไปก่อนครับ Entity เนี่ยกับ Blast เนี่ยจะกลับมาทำนะ Blast น่าจะกลับมาทำอยู่แล้ว Day of Death ก็น่าสนใจ แต่ลองเข้าดูก่อน อัปเดต Lost I am more small update I am of or small update อัปเดต ถ้าจะเป็นแบบนะ ซึ่งไม่รู้ว่าจะแพ้ ซึ่งถ้าคุณไม่เข้ามา เดี๋ยวจะมาดูกันว่าอัปเดตเกมแบบเนี้ยจะอัปเดตวันไหน ถ้าอัปเดตอะคืออัปเดตน่าเล่นอะคือแบบนี้อัปเดตอะไรตกแบบมันจะทำให้คุณจะบ้าทันทีอะ บ้า บ้า กูจะเป็นบ้า พอ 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 เดวสตอปเปอร์ เดเวสโต ทุย ขอโทษคือให้เข้าได้ Yes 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 yeah yeah ในที่สุดก็เข้าได้แล้ว ในที่สุดก็เข้าได้แล้ว โอ้ Yes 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 ตัวนี้เรามี0 บาททุกอย่างศูนย์หมดเลย เตอตอเตเตตุงเต้วเต้วเต้วตุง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  อืม โอ้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ เดี๋ยวเปิด UI ร้านแม่แล้วกันเปิด UI ร้านแม่แล้วกันแล้ว โอเคงั้นเราจะทำแบบ Die of Day สักที แล้วเพื่อนมันทำสิ เพื่อนมันทำสิ เพื่อนมันตีโดนมากไหม ไม่ตีโดนเลย ได้กันนิดเดียว คือแผนว่าจะกะจะทำแบบ killer ทุกตัวใน map นี้ก็ได้นะ ทุกตัวใน map นี้แต่อีหาก็อาจจะทำยากหน่อยเพราะว่าหนึ่งเลยกูต้องมานั่ง รอเป็นเนี่ย รอไปนานๆนานๆจะคลิปก็ยาวอีกจะตัดช่วงบางช่วงแล้วกัน หรือไม่ก็หาเซิร์ฟน้อยๆจะได้ครับ ได้ง่ายได้ง่ายได้ ครับ หรือไม่ก็อยากจะแบบแบบให้ หรือคอมเมนต์มาหรือจะให้ผมหรือว่า จะ ซึ่งหรือจะให้เราหรือว่าผมหรือว่าควร ไงป่ะหรือแบบทำ killer ตัวเดียวก่อนเล่น killer ตัวเดียวก่อนแล้วคลิปหน้าเป็น killer ถัดไปแบบนี้เอาไหมเออมันก็ดูดีนะ จะลองไปหาจะลองเป็นเพจก็จะทำไม่เป็นนะ สกินสต็อกเกอร์ มันจะมีเสียงด้วยอะค่ะ ตะโกนตะโกน บล็อกพวกนี้เชี่ยมบล็อกพวกเชี่ยพวกนี้ไม่เกลียดมากเลย UI Last Man ก็เปิดแล้วนะ อยากเปิด UI Last Man ก็ได้ ถ้าอยากเปิดมากก็เปิดได้เลยอะพวกคุณไม่คุณก็มีสิทธิ์เปิดได้อยู่ ถ้าคุณก็อยากจะเปิดหรือคุณอยากเปิดก็ได้นะครับ แล้วนี่คือสิ่งที่คุณต้องเจอกับพวกเชี่ยพวกหลูพวกนี้ เชี่ยพวกหลูพวกเชี่ยนะผมทุกคนนะนี่ครับเจอพวกหลูแล้วครับ หลูพวกสูงแพ้ทางพวกหลูครับ โอ้ยเสียงมึงเพิ่งมาไอ้ห่า เสียงมึงเพิ่งมา ไอ้สัสเสียงมึงเพิ่งมา เสียงมึงเพิ่งมา อืม ก็ว่าแถวนี้ หรือแบบเนี้ยแหละกูจะไม่รอดรอดเยอะไปตัดตัดตัดคลิปตัดคลิปอย่างเงี้ย เฮ้ย แม่แม่งไม่ยอมจบสักทีเร็ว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 เอาอยากเล่นต่อเนี่ยเนี่ย เก่งหาก็ไม่ แล้วก็ ขอเลื่อนรถไง เขาเดินแต่มันเดินตามกูมา โป๊ดรอไม่รอดิหาก็ใจเลย จะเก่ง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 เว้ยเอากูสร้างแมปไปทำเหี้ยอะไรตรงเนี้ยสร้างแมปบอกตรงนี้มันสร้างแมปทำอะไรกูอะ สร้างแมปมันใจร้ายอะสร้างแมปมันใจร้ายอะ เก่ง แต่ก็คือแค่ เรื่องเล็กเรื่อง เป็นมัน เรียบร้อย ใช่คุณ จริงๆนะเขาน่าจะรอดได้แล้วแหละถ้าไม่ติดที่เขา ประมาทแต่ถ้าไม่ติดที่เขาประมาทเรานะแต่ว่า ถ้าไม่ติดที่เขาประมาทเอานะแบบเล่นเก่งอะไรอย่างเงี้ย คุกคิก กับเลิฟลิ ทุกคนครับ เอาแหละต่อไป ใครเป็นฆาตกรเพอร์ซิเวอร์มึงเล่นใครบ้างแบทแมนมึงจะถูกแบทแมนแบทแมนถูกลืมแล้วมั้ง แบทแมนกูนี่ถูกลืมแล้วมั้งไอ้ห่า แบทแมนกูนี่ถูกลืมแล้วมั้ง ยังไม่เห็นใครใช้เลยฮะแต่รถมีสีเกี่ยวกับเขา โอเค ทำไมเลือดคุณเป็นสีฟ้าทำไมเลือดเป็นสีฟ้ารูปอะไรของมันเนี่ยรูปอะไร อ้าว ไม่ได้ตั้งใจ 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 โอเคหลังจากนี้เราก็เล่นได้เด็กเดย์เสือเนี่ย กรุณาครับ อ่ะลดเสียงเนี่ยมึงไม่ต้องได้ยินเสียงละไม่ได้ยินเสียงแล้วกูพูดอย่างเดียวเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยฆาตกร ฆาตกรฆาตกร ฆาตกรนะ มันวิ่งมาหาผมเลยอ่ะตัดคลิปแป๊บนึง เวรกรรม เวรกรรมแล้วกู จะไม่ถูก โอ้เวลา easy แน่นอนฮะ นี่ตัวสุดท้ายกูได้สามสามสุดท้ายกูได้สามมีตาหนึ่งมันให้กี่ กี่ละ กี่เดียวสามเปล่าใครรู้บอกมาหน่อยครับ หรือตา skill เราหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ที่แน่ใจกูจะเป็นบ้าเกมนี้เป็นบ้าเกมนี้ ผมกูจะเป็นบ้าเป็นบ้าที่ไหนวะ โอเค อันนี้จะเป็นคลิปเดียวใช่ไหม กูต้องคือผมต้องตัดยาว ใช่ไหม ตัดยาวเลย อ่ะดูจุกๆไป ดูไปจุกๆไปเลย อ่ะ ดูจุกๆไปเลย ดูนี้ดูจุกๆเลย ฆ่าตัวตาย ฆ่าตัวตาย เอื้อโอ้ยสงสาร สงสารผู้เล่นใหม่จริง สงสารน่ะ เหมือนจะเป็นผู้เล่นใหม่เคลียร์วัน นี่สายถึงเลือกแฮะตัดไอ้ตรงนี้ไปเลย มันไม่ใช่เป็นแบบแนวฆาตกรนี่คือแบบแนวฆาตกรแล้วตอนนี้กูได้สี่มันให้สี่ทีละสี่อันปะ ใช่ปะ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  เอาละคลิปนี้ตัดยาว ก็ในเกมตานี้มันไม่มีอะไรน่าสนใจเพราะนั้นตัดทิ้งไปเลย ตัดทิ้งไปเลยจ้าไปเฮ้ยต้องนับไว้ว่าไอ้ตรงเนี้ยมันไม่มี มันไม่มี ตรงเนี้ยมันไม่มีซีนนี้ โอเคนะ โอเคไปตัด เฮ้ยมึงมาหากูดิมึงมาหากูดิ What the เฮ้ยมึงมาหากูดิเฮ้ยมาอยู่นี่มาอยู่นี่ดิมาอยู่นี่เฮ้ยมึงนี่เลยมึงทำอะไรกูไม่ได้หรอก คลิปหน้าเราจะซื้อแบดแวร์ก็ได้นะครับแล้วเลยรอเกมเมื่อกี้นะครับผมรอเกมต่อไปครับนั่นครับด่าน แบ็คคาวฮะตอนแรกก็ยังนึกว่าอัปเดตมาแล้ว ที่ไหนได้อ๋อเป็น trailer ฮะ ไม่ตัดแต่ขอโหมดดีๆนะไม่เอาโหมดเชี่ยๆนะขอร้อง เกลียดเขาสร้างแบบนี้ เอ้ยไม่ชอบโหมดนี้ ทุกคนเป็นไงล่ะใครเล่นดาร์ฟเดแล้วเกลียดโหมดนี้บ้างคอมเมนต์ด่วนๆเลย ผมนี่เกลียดแล้วคนนึงเนี่ย มันเป็นโหมดเชี่ยมาก เชี่ยมากเลยแก เฮ้ยอันดับแรกกูเจอแบดแวร์แล้วนั่น เดี๋ยวเลย We are power friendship. We are power friend. เป็นไงว่าตีพร้อมกันเลย Oh my god ว้าหนีไปไกลหนีไปไกลเลย Holy Oh my god แม่งตีไม่โดนสักคนเลยยังไงล่ะโคตรเจ๋ง มึงอย่าเข้ามาใกล้กูนะ อย่าเข้ามาใกล้นะ ไอ้น่าเกลียด มึงอย่านะ ไอ้อีวิล ไม่หันมาจะดีแล้ว โอเค มึงหันมาหน่อย แบดแวร์สิ้นใจแล้ว เรียบร้อย แบดแวร์ตายห่า แบดแวร์ตายห่า No แบดแวร์ no นะ คนเขาก็เล่นอยู่นะ แต่จะเป็นว่าเป็นผู้เล่นใหม่เสมอ มักจะ แต่ส่วนมากจะเป็นผู้เล่นใหม่มากกว่านะ เล่นแบดแวร์ แล้วกูก็เป็นหนึ่งคนแหละนะ ช่วงนี้กูอยากจะเล่นแบดแวร์จนไม่รู้เป็นอะไรนะ อยากจะเล่นแบดแวร์จนบ้า บ้า นี่ jump scare นี่ อีวิล jump scare เอาแล้วก็จะเป็นตานี้ก็เป็นพิเศษหน่อยละกัน ก็ส่วนก็แต่จะกลับมาทำคลิป Shorts ไหม ก็อยากกลับมานะ แต่ว่าไม่ชอบเลยนะ เล่น Die of Death Forsaken คือถ้าคุณเบื่อ Forsaken เล่น Die of Death นะ Die of Death ก็ไปเล่น Blast Break In Break in China ทุย มันมองหน้ากูแรกเลย ไอ้เหี้ย มองหน้ากูแรกเลย โอ้ เฮ้ย ใจเย็นแม่สาว ใจเย็นนางจ๋า ที่รัก เดี๋ยวใจเย็น นี่เขาขี้ใจเย็นนิ่งตลอด ไอ้แค่นี้ โอ้ย เหี้ย แม่งต่อยกูเหี้ย เหี้ย แม่งเดินได้ เออ ไม่ไหวแล้ว ตาย คลิปไปตั้งนานตลอดเลย เนี่ย Break In กูว่าทำ Break In ตั้งแต่แรกมันก็จะดี แต่มีต้นเหตุว่าอี Break In เนี่ยแหละ แม่งได้ 20 วันเลยเหรอ ไม่ คุณอยากให้กูเล่นเลยหรือ ฮะ อัดคลิปมาสองคลิปเนี่ย Die In เนี่ย Die of Death กูจะอัดคลิปเยอะเลยเนี่ย โว้ เกลียดแบบนี้ คลิป